สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไป ชลบุรีกันนะจ๊ะ ที่อำเภอบ่อทองเรามาดูว่า บ่อทอง มีน้ำตกอะไรเขาว่ามันมีน้ำตกสวยๆนะทุกคน วันนี้เราจะไปดูกัน ว่าที่นั่นมีอะไรบ้างนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงสี่สิบ ฝนเริ่มตกปล่อยๆแล้วด้วย ไปกันจ้า
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาหกโมงสี่สิบห้านาทีแล้ว เราก็กำลังจะเตรียมตัวออกกันแล้ว ออกจากบ้านนะคะ มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองชลบุรีนะจ๊ะ เราจะเข้าทางเลี่ยงเมืองกันนะทุกคน วันนี้เราจะเข้าเลี่ยงเมืองเพื่อ เอ่อ ไม่เจอไฟแดงนะคะ จะได้หนีรถติดนะคะ เราจะเข้าเลี่ยงเมืองนะคะ เข้าอำเภอบ้านบึง เข้าบ่อทองกันนะคะ ระยะทาง หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตรนะจ๊ะ ก็พอสมควรนะทุกคน วันนี้อากาศมืดครึ้มเลยนะคะ ไม่มีแดดเลยนะทุกคน นี่ฝนกำลังจะตกด้วยนะคะ เราก็เตรียมชุดกันฝนมาด้วยนะคะ เราเตรียมพร้อมทุกอย่าง นี่กำลังจะเข้าเลี่ยงเมืองแล้วนะคะ เข้าเลี่ยงเมืองชลบุรีนะคะ กำลังจะไปเข้าบ้านบึงเนาะ แล้วก็ ไปบ่อทองต่อเลยนะคะ
ตอนนี้เราแวะพัก หนีฝนแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อตอนนี้ถึงชลบุรีแล้วทุกคน แวะปั๊มข้างทางแป๊บนึง
และเราก็แวะร้านข้าวราดแกงข้างๆปั๊มนะคะ แวะกินข้าวเติมพลังแป๊บนึงนะจ๊ะ กินข้าวเสร็จเราก็ไปกันต่อเลยนะจ๊ะ นี่ วิวข้างทางจ้ะ สวยมากๆ และนี่ก็คือวิวหลักล้านเลยทุกคน ว้าว มันสวยมากๆ เห็นบนภูเขาไหมคะทุกคน หมอกหนามากๆ จะบอกว่าของจริงที่เห็นกับตาตัวเองเนี่ยสวยมากๆ ฝนมันเพิ่งตกนะทุกคน มันแบบ หมอกก็เลยกำลังลงนะคะ นี่ให้ดูกันก่อนเลยนะคะ ดูวิวข้างทางกันไปก่อนเลย สวยมากๆทุกคน ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะคะ ตามที่รีวิวเขาบอกนะคะ ตรงนี้เลยนะจ๊ะ เออ สวยมากๆจริงๆ ร่มรื่นมากๆทุกคน ถ้ามีแดดคงแบบร่มมากๆเลยนะคะ นี่ ใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคน อดใจรออีกนิดนึงนะจ๊ะ ระหว่างนี้ก็ดูวิวข้างทางไปก่อนเลยนะคะ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะจ๊ะ ถึงน้ำตกแล้ว ไปเราจะเข้าไปกัน ดูซิว่าข้างในมีอะไร เรากำลังเข้าป่ากัน ป่าเข้าน้ำตกก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ อันนี้คือน้ำตกอ่างผักหนาม นี่ เรากำลังจะเข้าไปแล้ว ทาง นี่เราตอนนี้เรากำลังจะใกล้จะถึงน้ำตกแล้วทุกคน ได้ยินเสียงน้ำตกมาละ น้ำน่าจะเยอะอยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ นี่ทุกคนนี่ คือเลิศ เดินข้ามบันได ข้ามสะพานทุกคนพูดผิด ว้าว โห ต้นไม้นี้แบบว่า คงจะเก่าแก่มาก โอ้ สวยมาก แค่นี้ก็สวยแล้ว
ไอ้เก้ไอ้เก้มาเล่นสนุกเลย
อืม แค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย เห็นไหม ว้าว อันนี้คือน้ำตกอ่างผักหนามนะจ๊ะ จังหวัดชลบุรี อำเภอบ่อทองนะคะ ใกล้ๆ สถานที่ใกล้ๆบ้านที่เที่ยวใกล้บ้านที่ เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีใครรู้จักนะทุกคน เราตามมาจากรีวิวนี่แหละ นี่ โอ้ สวยมาก บรรยากาศเหมือนเดินขึ้นเขาไปเขาใหญ่ไงก็ไม่รู้ ก็จะมีหอบๆนิดนึงแหละ แบบว่า ก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนาะ นี่จ้ะ ณ ตอนนี้น่าจะถึง สองร้อย เมตรแล้วแหละ ไปต่อเลยจ้า
นี่น่าจะลึกอ่ะ
อืม น่าจะลึกมากเลยนะ เป็นแอ่งเล่นน้ำได้แหละทุกคน สวยมากๆเลย นี่ ว้าว นี่ โอ้ สูงมากเลย นี่ กำลังขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มสูงแล้ว เริ่มจะหอบและ แต่ว่าสู้ๆ น้ำเย็นมากๆนี่ โอ้ หายร้อนเลย น้ำเย็นแล้วก็ใสมากๆเลยทุกคนดูดิ โอ้ วันนี้คุ้มค่านะ วันนี้เจอน้ำเยอะๆ นี่ เย้
สุดแค่ตรงนั้นละมั้ง
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินลงกลับไป ข้างล่างนะ รู้สึกว่าจะเดินไม่ไหวแล้ว ไกลอยู่ แต่ว่าสุด ต้นน้ำมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ทุกคน น่าจะเดินไปอีก ไกล อุ๊ยจ้ะ เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ ลมเย็น
มีลมแล้ว
คนเขาขึ้นไปข้างบนนู่น เรามองไม่เห็น เรากำลังเดินลงนิดหนึ่ง ตรงนี้ทางจะชันนิดหน่อยนะทุกคน เปลี่ยนมุมก่อน ชะ เฮ้ย นี่เป็นอย่างนี้ ทางมันชันมาก ต้นไผ่ก็เยอะคน
ที่ลง
มาเล่นไหม
กลับนั่นเลย
อืมเดินไปตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มีบันไดทางลงด้วยนะทุกคน นี่ แต่ว่าเรากลัวลื่น สวยมาก อืม สวยไหมครับ มันไม่ใหญ่แบบนี้ค่ะ ไม่ถึง ไม่ถึง อาหารไม่ถึง สวยมาก อืม ต้นดู บรรยากาศรอบๆนะจ๊ะ ว้าย ที่นี่ไม่เก็บค่าเช่าค่าเข้านะคะทุกคนมาได้นะ
Walk in มาได้นะคะ
Walk in ไอ้บ้า
แต่ต้องลงก่อนหกโมงนะคะ
แต่ต้องลงก่อน ต้องออกจากน้ำตกสี่โมงครึ่งนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมีช้างป่าอาจจะเจอช้างป่าได้นะจ๊ะ อาจจะเกิดอันตรายได้ เขาเขียนป้ายบอกไว้นะ นี่ บอกอีกรอบนึงมันคือ น้ำตก อ่างผักหนาม อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะจ๊ะ ขับจากสมุทรปราการมาถึงนี่ ที่พี่พาให้พี่จีพามา หนึ่งร้อยสิบสามกิโล ถ้าเป็นรถยนต์ก็จะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโล มันว่าอย่างนั้นน่ะ มาเล่นน้ำมาดูธรรมชาติกันได้นะจ๊ะ ว้า ข้ามสะพาน นี่ ระหว่างทางมีน้ำมีธรรมชาติให้ดูมีดูเดินเข้าป่า เดินไปเดินมาแอบร้อน โอ้ ต้นไม้พันปี ใหญ่มาก นี่ นี่ มีเห็ดด้วยนะ เห็ดไม่รู้กินได้เปล่า แต่อย่าไปกินดีกว่า ใกล้ถึงรถแล้วนะจ๊ะ
เนี่ย
อุ้ย
มันเป็นคลองอ่ะ
สดชื่นที่อยู่ในป่า ทุกครั้งที่ได้อยู่ในป่าสดชื่นมากทุกคน โอ้ ต้นไม้สูงมาก นี่ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะทุกคน แล้วก็สูงปรี๊ด ต้นไม้พวกนี้สูงเพื่อที่จะหาแสงแดดนะทุกคน มันสูงมากๆ ยังหาปลายต้นไม่เจอเลย นี่กับพิซซ่าของเรา สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จบที่น้ำตกก่อนนะ อี พี ต่อไปเราจะพาไปวัดนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะ ขับเคลื่อนพิซซ่านะคะ ไป ไปวัดต่อนะคะ ไว้เจอกัน อี พี สองนะคะ บ๊ายบาย